วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Q House สาทรอยู่ใกล้ๆกับ BTS กรุงธนบุรีค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะโดยรอบเลยอะค่ะก็เป็นมีร้านอาหารมีร้านเฝอมีอะไรแบบให้กินเยอะแยะเลยแล้วก็เดินทางสะดวกมากๆเพราะว่า BTS กรุงธนบุรีนะคะไม่ได้อยู่ห่างไกลเลยเพราะว่ามีบันไดเลื่อนเป็นทางขึ้นบันไดเลื่อนเลยนะคะตรงหน้าโครงการแล้วก็จะมีประตูเล็กๆค่ะที่เปิดออกไปแล้วก็เดินขึ้นทางบันไดเลื่อนได้เลยคือสะดวกมากๆเพราะว่าโครงการอื่นๆบอกว่าอยู่ใกล้ BTS เนี่ยอาจจะแบบว่าอาจจะต้องมีทางเดินเชื่อมหรือมีอื่นๆหรือว่าเป็นบันไดทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะลำบากหน่อยแต่ว่าสำหรับโครงการนี้แล้วเนี่ยสะดวกจริงๆค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่ขนาดไซส์ใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็เจ้าของห้องค่ะก็ built in มาได้อย่างสวยงามเลยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะที่ปล่อยเช่าไม่ได้สักทีแบบมานานประมาณ2ปีกว่าแล้วเราก็เลยมาทำการแบบดู survey รอบห้องก่อนว่ามันน่าจะติดที่อะไรนะคะก็น่าจะเป็นที่ prop แล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางอย่างค่ะที่มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะเราก็เลยมาทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะเหมือนแบบมาแต่ง prop ใหม่มาแต่งแบบพวกโต๊ะโซฟาเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับแต่งใหม่ให้มันเป็นแบบเป็นโทนที่แบบว่าผู้เช่า กำลังเป็นที่ต้องการเลยค่ะ ในโซนแบบสาทรสีลมแบบเนี้ยค่ะส่วนมากผู้เช่าจะชอบโทนที่แบบสีแบบน้ำตาลสีเบจสีครีมอย่างเงี้ยค่ะให้ดูแบบสะอาดสะอ้านตาแบบเนี้ยค่ะก็จะทำการปล่อยเช่าได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์พวกเราทีมงานมากๆนะคะก็คือพอได้ไปถ่ายงานไปถ่ายทำแบบถ่ายตอนที่เห็นวิวนะคะแล้วน้องซูมไปแบบเจอโรงเรียนนานาชาติพอดีก็คือระยะเดินเลยนะคะพอเราลงมาถามแบบรปภ.หรือว่าแม่บ้านแถวแถวข้างล่างอะนะคะก็ถามว่าแบบโรงเรียนเนี้ยเดินจากตรงนี้ไปไกลไหมเขาก็บอกว่าระยะเดินก็คือคนที่อยู่คอนโดนี้นะคะก็มาส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติใกล้ๆตรงนี้เลยอยู่แล้วค่ะ การที่ได้เข้ามา survey ในห้องนี้นะคะก็คือเราเทียบอ้างอิงมาจากโซนนี้นะคะจริงๆพวกเราอะค่ะทำการตลาดปล่อยเช่าของโครงการอื่นๆอยู่แล้วในทำเลใกล้เคียงกันค่ะแต่ว่าไซซ์ของห้องอื่นๆในโครงการอื่นๆเนี่ยมันเล็กกว่านี้มากเลยแต่ว่าโครงการเนี้ยไซซ์ถึงแบบ47 ตารางเมตรอะซึ่งมันใหญ่มากแล้วห้องอื่นอะค่ะปล่อยเช่าอยู่ที่ 15,000 เราเลยเห็นโอกาสตรงนี้ค่ะว่า sizing ห้องใหญ่ขนาดนี้ทำเลดีขนาดเนี้ยมันน่าจะทำค่าเช่าได้สูงกว่านี้เราก็เลยได้แนะนำทาง owner ค่ะว่าห้องนะจริงๆแล้วมันมีเรื่องของทั้งกลิ่นเรื่องของการที่แบบ maintenance ต้องบางจุดด้วยแล้วก็การตกแต่งเพิ่มเติมอะโทนสีมันต้องสว่างขึ้นนะอะไรนะคือเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้ยากเพราะว่าพวกเราทั้งทีมนะคะก็คือเจอปัญหาพวกนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยรู้สึกว่าจัดการได้แล้วก็สามารถที่จะ mark up ราคาค่าเช่านะคะจากทั่วไปนะคะเขาปล่อยเช่าอยู่ที่ 15,000 นะคะก็ตามเป้าเลยค่ะเราปล่อยเช่าที่ 20,000 บาทก็ทำให้มีผู้เช่ามาจองตั้งแต่ตกแต่งห้องยังไม่ทันเรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับธีมการตกแต่งห้องนี้นะคะ ไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆก็อยากมโนที่จะอยากอุ๊ยฉันชอบสีแบบนี้ฉันจะแต่งแบบนี้จริงๆไม่ใช่เลย เรา survey แล้วค่ะว่าผู้เช่าที่มาเช่าคอนโดเนี้ยน่าจะเป็นใครก็คือเราดูแล้วค่ะน่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่โซนสาทรสีลมที่แบบไม่อยากจ่ายค่าเช่าที่มันสูงๆในโซนที่แบบอยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าขยับมาอีกนิดนึงนะคะ นั่ง BTS มาสักแบบ 1-2-3 สถานีแบบนี้ค่ะ ก็ยังได้ความ private นะคะ แล้วก็ได้ห้อง sizing ที่กว้างนะคะ แล้วก็ ยังสามารถแบบอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายนะคะ เรา survey แล้วนะคะว่ากลุ่มอายุน่าจะประมาณแบบ 30 ปลายๆหรือ 40 up นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แบบตกแต่งให้มันโทนสว่างหน่อยนะคะ แล้วก็ยังมีสีเบจสีครีม สีน้ำตาลนะคะ ที่อยู่อาศัยง่าย แล้วก็แบบสบายๆ เหมาะกับคนที่แบบทำงานยุ่งๆมาตลอดแบบทั้งวันนะคะ แล้วต้องการการพักผ่อน แล้วก็ความ privacy ตั้งแต่ล็อบบี้ด้านล่างเลยค่ะ มันสอดคล้องกันทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าส่วนกลางข้างล่างนะคะ ก็เป็นล็อบบี้เหมือนโรงแรมเลย เราก็เลยทำตกแต่งให้แบบสีสอดคล้องกับล็อบบี้ด้านล่างด้วยค่ะ สำหรับเจ้าของห้องนะคะที่จะต้องเตรียมตัวนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาสู่โปรเจกต์ของพวกเราคือแต่งกันมั้ยนะคะ ก็อย่างแรกเลยเตรียมเงินค่ะ <laughs> แต่ว่าเงินค่าตกแต่งนะคะ หรือว่า budget ที่ตกแต่งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าพวกเราค่อนข้าง save งบให้กับ owner ทุกคนนะคะ เราจะเข้าไป survey ก่อนว่าค่าตกแต่งที่จะต้องตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีการทำใบเสนอราคาให้กับ owner อาจจะมีต่อรองราคาบ้างบางส่วน อาจจะอันนี้ขอ drop ลงหน่อยได้ไหมหรือขอไปเพิ่มเติมบางส่วนแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะเอาเปรียบทาง owner นะคะ ก็มีการพูดคุยราคากันก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นห้องที่เป็นแบบห้อง sizing อื่นๆนะคะ หลังจากนี้นะคะเราอาจจะมีแบบว่าเป็นแพ็กเกจให้เลือกเลยเพื่อความง่ายแล้วก็สะดวกในการเลือกราคานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกห้องนะคะที่จะซื้อแบบราคาแพ็กเกจได้ เพราะว่าบางทีอะค่ะ ห้องสวยอยู่แล้วนะคะ เราไปใส่ prop เพิ่มเติมนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็ไม่ได้สูงค่ะ จะบอกว่าห้องนี้นะคะ ปล่อยเช่าได้ตั้งแต่ยังตกแต่งไม่เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าทีมการตลาดของพวกเรานะคะ ได้ work กันก่อนตั้งแต่ห้องจะตกแต่งเรียบร้อยนะคะ มีการใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าและอื่นๆทยอยใส่เข้าไปนะคะ ไม่ได้แบบทำทีเดียว เพราะว่าจะต้องแก้ไขห้องบางส่วนด้วยก็เลยทยอยทำไปนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เราตกแต่งไปค่ะ ทีมการตลาดเราก็ไปหาผู้เช่ามาไว้รอแล้วนะคะ อย่างที่เราได้ present กับ owner ไว้เลยนะคะว่าห้องนี้นะคะเราจะตกแต่งไปแล้วทำการตลาดไปด้วยนะคะ ก็ตามที่เรา present ให้เขาฟังทุกอย่างเลย แล้วก็ห้องอื่นๆปล่อยเช่าอยู่ 15,000 16,000 แต่ห้องนี้นะคะ final แล้วนะคะ ปล่อยเช่าได้ rate ค่าเช่าอยู่ที่ 20,000 บาทค่ะ ห้องนี้นะคะก็จบไปได้อย่างสวยงามค่ะ ตั้งแต่การวางแผนค่ะ การ survey การวางแผนค่ะ การตกแต่ง การปล่อยเช่า การดูแลผู้เช่าหลังจากที่ผู้เช่าเข้าอยู่แล้วต่างๆนะคะ ก็เป็นไปตามที่เรา present ให้กับเจ้าของห้องฟังเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ใครที่มีบ้านหรือมีคอนโดแล้วไม่ได้ปล่อยเช่าแล้วไม่ได้อยู่อาศัยเองนะคะ หรือว่าคิดจะปล่อยเช่าแล้วปล่อยเช่าไม่ได้สักทีนะคะ ก็ปรึกษาทีมงานของพวกเราได้นะคะ ทักมาคุยกันก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น budget ค่าใช้จ่าย หรือว่ามีปัญหาอื่นๆนะคะ สามารถปรึกษาทีมพวกเราก่อนได้ค่ะ สำหรับ EP หน้านะคะ ทีมพวกเรานะคะจะไปตกแต่งคอนโดหรือบ้านโครงการไหนก็ฝากติดตามไปด้วยค่ะ